มาร่วมงานกับช่องวันในฐานะ
กลางเลย
นักแสดง
ก็ดีครับจริงๆก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้อยู่แล้วครับอยากจะร่วมงานกับหลายๆท่านนะฮะโดยเฉพาะทางช่องวันอยู่แล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆครับ
ที่หลาย
ดีใจ
ที่หลายคนจับตามองคือตอนนี้ทั้งซีทั้งเอมี่มีงานกับช่องวันทั้ง่คู่เลย
ใช่ใช
ครับก็ก็เป็นเรื่องปกติเพราะวันนี้เราสองคนก็เป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็
อ่า
ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่จะร่วมงานกับคนเก่งหลายๆท่านอยู่แล้วคือไม่ใช่แค่ทางช่องวันอย่างเดียวเรารวมไปถึงนักแสดงหลายๆท่านอย่างพี่โอมที่ผมก็อยากจริงๆเรารู้จักกันมานานแล้ว พอเราได้รู้ว่าเรามีโอกาสได้เล่นละครกับกับพี่โอมผมก็ตอบรับเลยและยิ่งหนูนาก็เคยได้มีโอกาสอัดรายการด้วยกันและ คุณอัก ก็ก็เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมากนะฮะที่ว่าในในทางช่องช่องวันและ จี เอ็ม เอ็ม อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออแล้วยิ่งได้มาเล่นเรื่องแก้วขนเหล็กที่ต้องบอกเป็นบทประพันธ์ที่เอ่อ น่าจะประมาณ สี่สิบแปด ปีได้แล้วนะครับตั้งแต่ตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ปี สิบสี่ จนกระทั่งว่าเป็นภาพยนตร์แล้วก็ในยุคของผมเนี่ย ตอนที่ผมได้ดูก็คือเป็นเป็นเป็นละครน่ากลัวมากนะครับตอนนั้นคือแล้วผมก็ตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้ แล้วพอได้รู้ว่าตัวเองจะต้องเอ่อได้มีโอกาสมารับบทเป็นเมคินเนี่ยคือผมก็ รับทันทีเลยเพราะว่ามันมันมันเป็นบทที่ท้าทายมากๆอยู่แล้ว
อย่างพี่บอยเนี่ยเขาต้องการเหมือนแบบว่า adapt คืออยากให้แก้ขนเหล็กเนี่ยกลายเป็นแวมไพร์สองพันสิบเก้า
ครับ คือจริงๆมันต้องร่วมสมัยตามกาลเวลาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับจะให้เป็น แวมไพร์มาติดสลิง ใส่แว็กผมแล้วก็มีคอตั้งๆแล้วมากัดคนเนี่ยผมว่ามันเป็นภาพเก่าไปแล้ว
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความร่วมสมัยมันคืออะไร ถ้าคนได้ติดตามละครเรื่องนี้จริงๆแล้วจริงๆมันเป็นโศกนาฏกรรมความรักนะครับเป็นโศกนาฏกรรมความรักที่มีแนวแฟนตาซีเข้ามาเพื่อเป็นกิมมิค ความคือมีสีสันของเรื่องแต่ว่าสิ่งที่มันเจ๋งมากที่สุดก็คือว่า ผู้เขียนเนี่ยได้เขียนเรื่องเรื่องราวของแก้วขนเหล็กได้ เข้ากับขนบธรรมเนียมและความความความเป็นไทย ที่ไม่ได้คือเราไม่ได้มีเพนซิลเวเนียนึกออกไหมฮะเราไม่ได้แบบย้ายไปอยู่ลอนดอนอะไรไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เรามีภูตผีปีศาจมีคาถาอาคม มันซึ่งมันเข้ากับอย่างตัวเมคินเนี่ยเป็นคนมีคาถาอาคมอยู่แล้วคือต้องลองไปติดตามดูว่าแล้วเพราะอะไรจากเดิมที่เขาเป็นมนุษย์แล้วทำไมเขาจนสุดท้ายเขากลายมาเป็นปีศาจ อยากให้มองเป็นในแง่มุมของปีศาจที่ดูดเลือดคนกินเป็นอาหารเท่านั้นเอง
อย่างเรื่องนี้มีซี
นะครับ
จีค่อนข้างเยอะ มีไหมฮะ
ก็มี ซี จี ประมาณประมาณหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องเป็นเป็นเมนหลักผมว่ามันเป็น เอ่ออย่างอย่างที่เรียนไปครับว่าแฟนตาซีมันเป็นกิมมิค ในการย่อยง่ายๆผมว่าทุกคนเอ่อชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วก็จะเป็นมุมนั้นแต่สิ่งที่มันเป็นเนื้อในจริงๆที่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือความรัก ของคนสามคนที่มันเป็นโศกนาฏกรรมเพราะฉะนั้นคำว่ารักวันนี้ครับมันมีหลายความหมายรักที่บริสุทธิ์ รักที่บริสุทธิ์ก็คือตัวแทนของพระเอกที่มียอมเสียสละทุกอย่างและรักนางเอกด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เมคินก็เคยเป็นอย่างนั้นแต่บังเอิญว่าด้วยความแค้นความโกรธ มันความรักมันถูกเปลี่ยนกลายเป็นแรงอาฆาตและปรารถนา ใช้คำว่ารักเป็นข้ออ้างในการที่จะทำอะไรก็ได้ให้ทุกคนเขาเดือดร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องถ้าคนได้ดูมันจะย้อนกลับมาดูตัวเองว่าแล้วรักวันนี้ของเรามันเป็นแบบไหน
อืม
เป็นรักที่บริสุทธิ์ หรือเป็นรักที่เป็นแบบที่เมคินเป็น และสุดท้ายแล้วรักแบบนั้นเนี่ยมันจะจุดจบมันมันก็จะมันมันไม่เคย happy ending อะไรประมาณนั้นนั่นคือความสนุกที่เกิดขึ้น
แน่ แน่นอนว่าเป็นการประชันบทบาทกับพี่พี่โอมและพี่ซีซึ่งแบบว่าโอ้โหไม่
ครับ
มา
คาดคิดว่าจะได้มาร่วมละครเรื่อง
ครับ
เรื่อง
เดียวกัน
ก็
เดียวกัน
ก็อย่างที่อย่างที่บอกครับยินดีมากๆอยู่แล้วผมว่า
อืม
พี่โอมมีความเป็นมืออาชีพสูงมากนะครับ แล้วก็เราได้เห็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ยิ่งอยากจะ เอ่อเราสองคนเนี่ยก็ก็ทำอย่างเต็มที่เลย
อืม
ทั้งผู้กำกับเองด้วยนะฮะเอ่อทั้งทีมงานทั้งทั้งนักแสดงท่านอื่นๆด้วย เราก็ตั้งใจกับแก้วขนเหล็กปี สองพันสิบเก้า นี้มาก คือเราไม่ได้ต้องต้องการจะไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่มีอยู่แล้วที่ดีอยู่แล้ว ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเปิดใจกับ ไม่ต้องไปคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบ Twilight ไหม มันจะเป็นแบบเอ้ยแฟนตาซีแบบไหนไปจับจ้องของของ ซี จี ไอ ไม่ต้องไปจ้องครับ เปิดใจกว้างๆลองลองลองเปิดใจกว้างๆดูว่าวันนี้พี่โอมผมหนูนา และนักแสดงท่านอื่นเนี่ย
อืม
มารวมตัวกัน เล่นละครเรื่องแก้วขนเหล็กปี สองพันสิบเก้า การตีความของพวกเราเป็นยังไง
อืม
การแสดงงานศิลปะของเราในยุคสมัยเนี้ย เป็นยังไงก็ก็ฝากติดตามด้วยครับ
กดดันไหมให้พูดแต่จับตามองเพราะการปะทะของพระเอกจากสองช่องที่มาเจอ
ใช่
ผมไม่เคยกดดันในการเล่นละครอยู่แล้วครับ จริงๆนะ คือหากว่าผมกดดันแปลว่าผมไปนึกถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่ผมควบคุมไม่ได้ วันนี้ผมมองอย่างนี้ครับว่า สำหรับคุณผู้ชม แฟนๆช่องวัน การดูละครชอบไม่ชอบมันเหมือนมันเหมือนทานอาหารนะครับ คุณชอบข้าวขาหมู คุณก็ชอบข้าวขาหมู ผมไม่สามารถไปบังคับเฮ้ยมากินข้าวแกงกะหรี่ดิอร่อยกว่า คือผมไม่สามารถบังคับได้ ผมมีหน้าที่ในการที่ถ้าสมมติผมได้รับบทบาทว่าผมต้องทำผัดกะเพรา ผมมีหน้าที่ผัดกะเพราให้มันอร่อยที่สุดในมุมผม ให้มันดีที่สุด ส่วนคุณผู้ชมจะชอบหรือไม่ ผมน้อมรับทุกอย่างเลย ทั้งคำติคำชมครับ
ค่ะย้อนกลับไปอย่างที่บอกว่าพี่ซีก็มาเล่นกับช่องวันพี่เอมี่ก็มาเล่นกับช่องวันอย่างนี้จะมีแววแบบว่าได้มาลงละครคู่กันไหมคะ
จ้ะ อันนี้ต้องต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับ ละครที่ว่ามันละครที่ที่ที่ติดต่อมาว่ามันเหมาะสมกับเราสองคนไหมเท่านั้นเองครับ จริงๆจริงๆผมไม่เกี่ยงที่จะเล่นละครกับภรรยาอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
ดีฮะก็อัดยายซื้อขนมยายดีเงินไม่รั่วไหล
เป็นไงสองคนมีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นขึ้นไหมฮะในการทำงานที่จะต้องมา
ไม่ไม่ไม่ครับจริงๆเป็นเรื่องปกติครับที่ที่เราสองคนก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันในการทำงานอยู่แล้วนะครับพูดตามตรงเราสองคนไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับแต่เรากำลังสร้างครอบครัวกันอยู่นะครับ
เออพูดถึงสร้างครอบครัวทุกคนก็ถามว่าทำไมซีกับเอมี่ไม่มีน้องสักที
ก็ ลองถามเขาเลยเลยครับ
เออ
<laughs> ก็เรายังยังก็ภรรยากับผมภรรยาเขา
อ่า
ยังอยากสนุกกับการใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็เท่านั้นเองมีแค่นี้มันไม่มีอะไรอัปเดตใหม่เลยจริงๆว่าทำไม
ไม่ได้ติด เออไม่ได้ติดอะไรเลย คือถ้าแบบว่าเอมี่ยังไม่พร้อมที่จะมีน้องตอนนี้
ครับ ไม่ใช่พูดว่าไม่พร้อมคือเขาคงไม่อยากมีนะฮะซึ่งซึ่งผมก็เคารพในการตัดสินใจของเขาก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปก็นั่นแหละครับก็ก็ชัดเจนแบบนั้นเพราะว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของเอ่อเราแล้วก็ภรรยาของเราเอาที่บางทีเราสุขคนเดียวมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับแต่ผมผมรู้ดีครับว่าหลายๆท่านก็บอกว่าถ้ามีน้องจริงๆอ่ะเมื่อกี้พี่ชาคริตก็พูด
อืม ในการตัดสินใจของเขา อา
เราเราเชื่อเลยว่าเราสองคนจะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ที่สนุกแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างนี้นี่คือหลายคนก็จะมองว่าพี่แบบไม่ไม่ไม่อาจคิดถึงอนาคตมองเฮ้ยแบบว่าถ้าสมมติว่าแก่ไปอะไรเงี้ยจะได้มีลูกคอยเลี้ยง
ครับ เอ่อถ้าเป็นอย่างนั้นสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับลูกเลยถ้าเกิดผมจะมีลูกให้เขามาดูแลผม
ให้เลี้ยง เออ
ผมจะมีลูกเพราะว่าผมอยากจะสืบทอดสิ่งที่ผมได้รับมาจากคุณพ่อคุณแม่มากกว่าผมไม่ได้จะมีลูกเพื่อให้เขามาดูแลผมตอนผมยามแก่เฒ่าผมไม่ได้สนใจมันเลยมันเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ผมคุมมันไม่ได้มันจะจากไปยังไงมันหรือว่าจะจะเป็นยังไงก็ก็ปล่อยมันไปเถอะผมไม่ได้ผมไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น
แสดงว่าคือแบบพี่กับพี่เอมี่นี่คือตั้งใจว่าจะไม่มีลูกกันเลย
<laughs> คือก็ไม่ได้อยากจะใช้คำที่มันที่มันขาดซะขนาดนั้นวันนี้ยังยังเป็นมุมแบบนั้นอยู่แต่ถามว่าผมอยากมีไหมก็แน่นอนครับผมอยากมีนะครับแต่
อืม
จ๋า
แต่แล้วแต่พี่เอมี่
ใช่
อย่างเอมี่เองหลัง ๆ นี้เขาก็เล่นกับลูกเพื่อนคนโน้นคนนี้ เขามีใจอ่อนโมเมนต์อยากเออ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
อยากมีบ้างไหมล่ะ?
<laughs> ก็ก็ก็ไม่ใจอ่อนเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
เออ อา
ไม่ได้เป็นไม่ได้เอาจริงนะมันไม่ได้เป็นประเด็น
อืม
เอ่อที่มันมีผลต่อความรักระหว่างเรามันไม่ได้เกี่ยวเลยก็แค่มันอาจจะสมบูรณ์แบบขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้ไม่สมบูรณ์แบบทุกวันนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะ
อ่า
แต่ว่ามันก็มีมีวงเล็บในใจว่าเอ้ยถ้ามีลูกมันจะเป็นยังไงวะ
แต่พี่ซีดูเหมือนอยากมีมาก
แต่ ครับ
อยากมีมาก
ก็ก็อยากมีแต่ว่าผมให้ความสำคัญกับภรรยาผมมากกว่า
อืมค่ะ
แค่นั้นเอง